แต่ลูกก็กินขาดแล้ว เอาแต่ลูกส่ำนี้แหละพี่น้องครับ แดงคักเด้อครับเด้อตัวนี้พี่น้อง เอาเบิ่งลูกชัดๆบัดนี้พี่น้องครับ นี่อย่างเด็ดเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆนะครับพี่น้องครับ นายนุฟาร์มเพิ่นก็เอามาให้เลือก ตัวนี้สวยเด้อครับพี่น้องเด้อ งัวสีแดงใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้ท้อง CY133 ครับ
ตัวนี้ท้อง CY133 นะครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับ กะเช้าๆวันพฤหัสนะครับพี่น้องครับ 8 โมงเช้ามาพ้อกันอีกแล้วกับนายนุฟาร์มนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมปี 65 นะครับเนาะ เพิ่นก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วครับ ก็ให้พี่ให้น้องนี่ได้เป็นผู้เลือกผู้พิจารณาเอานะครับเนาะ สำหรับในส่วนเรื่องของราคานะ หลายๆคนก็อาจจะเห็นมาแล้วครับพี่น้องครับ ก็หน้าต่อรองทุกตัว ไปไวมาไวเด้อครับพี่น้อง อันนี้งัวชุดใหม่เด้อครับพี่น้องครับ สดๆใหม่ๆทุกตัว แล้วก็ที่เด็ดแม่ลูกเทพก็มีมาให้คือเก่านะครับพี่น้อง อยากได้ตัวใดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเอา พิกัดเด้อครับเด้อ ก็อยู่ที่บ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ อยากได้ตัวใดมื้อนี้ก็จะพามาเอานะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้หนูก็มีงัวแม่ลูก แล้วก็แม่ท้อง แล้วก็งัวแม่สาวคือเก่าล่ะครับ มาฝากพี่น้องครับผม
เอา กะสิพาไปเริ่มตัวแรกกันเลยนะครับเนาะ ตัวแรกเอาตัวนี่ครับพี่น้องครับ แดงๆนี่แหละครับผม ตัวนี้เป็นงัวสาวงัวท้องหรือจังไดครับ
ครับ งัวท้องครับ
อันนี้เป็นงัวท้องนะครับพี่น้องครับ ท้องตัวนี้รับประกันท้องให้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ ขอเบิ่งคลิปตรวจได้ทุกตัวครับ งัวท้อง
ตรวจท้องเลยนะครับเด้อ เพิ่นมีคลิปตรวจให้นะครับ ท้องกับ
มาลูก
ณเดชน์เด้อครับพี่น้องครับ SR008 เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิอ่านมื้อผสมให้นะครับเนาะ เอามันกับใบใหญ่โพดพี่น้อง เดี๋ยวผมวางไว้นี่กัน <laughs> เอา 2 กุมภา 65 เด้อครับพี่น้องครับ กำหนดคลอดกะ 12 พฤศจิกาเด้อครับเด้อ
ครับ
เอา ท้องชัวร์ๆแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้ครับ ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับนายนูนี่
130 นะครับ
130 เด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวท้องแรกบ่นี่
ครับ
งัวสาวท้องแรกเด้อครับเด้อ 130 เด้อครับ ส้นสูง เอา ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิด 39 ครับ
39,000 เด้อครับเด้อ งัวท้องกับณเดชน์ครับผม ใครอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอา นี่แค่ตัวแรกเด้อครับเด้อ กะไฮไลท์จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับ นี่ละถูกอกถูกใจตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้อง งัวมีมาให้เสมอครับ มาเลือกเอาเลยอยู่ที่บ้านโคกเจริญนะครับหนองกรุงศรีนะครับพี่น้อง นายหนูฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับเบอร์โทรกับ ID Line ครับเบอร์โทร 0825097965 ครับ Facebook กับนายนุฟาร์มคือเก่าล่ะครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเอา พอแดงให้มันยังเบิ่งนะครับบัดนี้
ไปละไปยางเบิ่งกันนะ
เดินเดินเดินเดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับเด้อมีตำหนิขาทกขาทอนหม่องใดบ่นะครับเนาะเอายางก็ถือว่าปกติเลยครับพี่น้องบ่มีตำหนิเนาะนายหนูเนาะ
บ่มีครับ
นมกับซี่หัวอยู่เด้อพี่น้องครับ
ครับแม่นครับ
นี่ หยิบเล็บกันดีๆอยู่ครับเอาไม่มีตำหนิราคานี่ตะเกานี่เพิ่นส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ
ครับผม
นี่นะครับหลายๆคนถามว่าอยู่อุบลส่งบ่มีคอมเมนต์มาดิครับพี่น้องส่งฟรี
ครับส่งคือเก่าครับผม
คันอุบลอยู่ภาคอีสานนี่ส่งฟรีได้ครับแต่ว่าถ้าอุบลนี่อยู่ภาคเหนือก็จังคิดค่าน้ำมันอีกที่หนึ่ง
<laughs> แม่นครับ ครับ
ถ้าอยู่ภาคอีสานนี่ส่งฟรีพี่น้อง เอา ตัวต่อไปครับผม
ครับตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้
บางที่
แดง
ภาคเหนือนี่กะส่งฟรีเลยครับมาแต่เอาหลายตัวกันคือร่วมส่งไปเลย
นี่ตัวนี้แดงบดลึกนะครับเด้องวสีแดงใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้ท้อง CY133 ครับ
ตัวนี้ท้อง CY133 นะครับพี่น้องครับนี่ CY133 ผสมวันที่30พฤศจิกา64กำหนดคลอดกับ9กันยา65นะครับเด้อ
ครับผม
ตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
ลูกสองครับ
ลูกที่2ตัวนี้ยาวๆเลยครับพี่น้องแดงดีพร้อมสูงเท่าไรครับนายโนนี่
สูง140
40เท่าไหร่40บวกแล้วล่ะพี่น้อง
ครับ 40บวกอะครับ
40 บวกซะเนาะ นี่ แดงๆเข้มๆเลยนะครับพี่น้องครับ เอานี่เบื้องด้านข้างก่อนนะครับเดี๋ยวให้เบื้องกีบเล็บใกล้ๆครับพี่น้อง ไม่มีตำหนิไม่มีปัญหาแต่ว่าเหลียวไปเห็นว่ามีตุ่มมีติ่งนิดนึงนะครับพี่น้องครับ
ครับร่มตุ้มนิดนึงครับเม็ดข้าวโพดครับ
หางไม่ดอกนะครับพี่น้องเอา นี่จิ้มดำๆเลยนะครับ ตัวนี้นายหนูเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้53ครับ
53,000นะครับพี่น้องครับนี่บัวลึกๆหูสั้นๆเบื้องด้านข้างด้านนี้เนาะ บ่มีแป้วบ่ได้ด่างนะครับพี่น้องครับ
เขาปลายเขาเพิ่น
ตัดออก
ตัดออกเฮ็ดเขาเฮ็ดยาคือได้บ่ <laughs>
เพิ่นตัดออกดีแล้วครับพี่น้องครับมันจังมาแหลมปานใด
ครับเพิ่น
เอา
ง้อหูๆแล้วครับ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับเพิ่งถ้ายางเห็นไปพี่น้องเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะเพราะยางอีกก็ได้ครับผม นี่แหละครับบ่มีตำหนิ53,000ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องต่อรองได้ทุกตัวนะครับนี่ส่งฟรีภาคอีสานทุกตัวเด้อครับเด้อ นายหนุ่มเพิ่นบอกไงดอกพี่น้องครับนี่
ครับง่ายง่ายครับ
ง่ายอีหลีครับพี่น้องครับนี่ เอาตัวที่2ครับตัวที่
ตัวที่3ครับ
3บัดนี้มาเป็นงัวขาวนะครับตัวใหญ่เลยเด้อตัวนี้ ตัวยางใหญ่นะครับเนาะ มาเบิ่งว่าตัวนี้ท้องไปครับนี่
ท้อง KF31 ครับ
ท้อง KF31 ด้วยเด้อครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งว่า ท้องจักเดือนแล้วพี่น้องนี่นะครับเด้อมีใบให้เด้อครับพี่น้อง KF31 ผสมวันที่28มีนา65กำหนดคลอดกะ5เดี๋ยวเด้อ5มัก5ยังนี่มันคือ65คือกัน พฤษภาบ่
เพิ่นเขียนผิดก็ได้บ่ครับ
กำหนดคลอดนี่นะครับเด้อเพิ่นอาจจะเขียนผิดว่าผสม28มีนาแหละครับพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับเด้อเอาเพิ่นอาจจะเขียนผิดเด้อครับพี่น้องตัวนี้
มกรา66ว่าซั่นครับ
น่าจะมกรา66นะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้สูง145น่าจะได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ 145ครับ
ตัวขาวใหญ่ๆยาวๆนะครับเนาะ ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
ตัวนี้ลูกตัวหนึงครับนี่ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับเด้อตัวขาวๆยาวๆใหญ่ๆตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้49,000ครับ
ตัวนี้49,000เด้อครับตัวเต็มดีพร้อมพี่น้องครับตำหนิบ่มีนะครับตัวนี้เนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนินะครับเนาะนี่เดี๋ยวให้เบิ้งขาเบิ้งกีบนะครับพี่น้องครับนี่โคนหางบักใหญ่เด้อครับตัวนี้เด้อนี่ตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้49,000เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้49,000นะครับเนาะนี่แหละหูบ่ยาวเด้อครับหูสั่นๆเลยตัวนี้เอาหน้าอกไหลนะครับหนอกใหญ่บ่นะครับเอาน่าจะเห็นชัดไปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปครับผม
ตัวที่สี่เนาะพี่เนาะ
ตัวที่4ครับผม
ตัวที่สี่กับตัวนี้ก็ท้อง KF31 ครับได้4 เดือนละ
อันนี้ท้องสาวด้วยพี่น้องครับเบิ้งงัวสาวๆโอ้ตัวนี้
นี่สวยครับ
โครงสร้างใหญ่ดีครับพี่น้องสาวสดแดงดี ตัวนี้ท้อง KF31 คือกันนะครับเด้อท้องKF31 ผสมวันที่24 มีนา65กำหนดคลอดกับวันที่3 มกราคม66เด้อครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ใครอยากจะได้ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
148ครับ
148เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เอาตัวแดงใหญ่เด้อครับเด้อหางยาวพร้อมพ่วงหางกับบักใหญ่นะครับเนาะนี่148สาวๆสดๆเด้อครับพี่น้องนี่เด้อครับเด้อนี่แหละหูสั่นถึงปากฮือเลยปากกับเบิ้งเอาพี่น้องใกล้ๆนี่เทียบให้เห็นชัดๆนะครับเนาะนี่สาวๆเลย แข้งขาใหญ่โครงสร้างใหญ่ตัวนี้สวยเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ้งขางนี่ชัดๆนะครับเนาะ
เอาละมา
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ว่าไป79ครับ
ตัวนี้เปิดไว้79,000นะครับเด้อสาวๆสดๆเลยตัวใหญ่ด้วยนะครับสูง148เดี๋ยวสิพาเบิ้งทั้งอันนี้หางหมักเงาแล้วกับพวกใหญ่พร้อมนะครับพี่น้องครับนี่เห็นปะนี่จิ้มโค้นหางครับพี่น้องครับนมบ่มีติงนะครับพี่น้องครับเอาเดินพ่อไปเลยครับเดี๋ยวให้เบิ้งทายยางด้วยครับพี่น้องครับ
ไป
ให้เห็นทายยางนะครับเด้อ
ไปไปลูก
โอ้ตัวนี้ยางพันกล้องเลยพี่น้องคุณ
ลูกเทพ
ลูกเทพนะครับนะนี่เบื้องการเดินการยางกะไม่มีตำหนินะครับเด้อเอาตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งวงงามๆนะครับพี่น้องครับนายนุฟาร์มเพิ่นกะเอามาให้เลือกตัวนี้สวยนะครับพี่น้องเด้อสวยเลยนะครับเนาะตัวนี้ ตัวต่อไปครับ
ครับไปแม่ลูกเฮาบาดนี้ครับเดี๋ยวเอาลูกก่อน
วันนี้ไปแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับ
คุณแม่เพิ่นอยู่ทางพุ่น
โอ้แม่อยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวให้นายนุไปไล่ลูกออกมาเด้อครับเด้อเอาลูกเทพบ่เทพนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ้งคูนี่ลูกตัวเมียเด้อครับเด้อพ่วนยางออกมาเลยพี่น้องครับ
ไปลาไป
มาแล้วมาแล้วเออโอ้บ่ธรรมดาตัวพี่น้องครับเอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแม่มันนะครับพี่น้องครับนี่เด้อเอาให้พ่อแดงเพิ่นไล่มาครับผมนี่แหละผู้ใดอยากจะได้ลูกแบบนี้เอาท้ายไปครับพี่น้องครับว่าแม่เป็นแม่แบบไหนนะครับเนาะ
อันนี้ลูก KF68 ครับ
KF68 นะครับพี่น้องครับ ลูก KF68 เกิดวันที่ 21 เดือนมกราคม65นะครับเด้อกับประมาณจะ7 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ6 เดือนกว่าๆสิเขา7 เดือนวันนี้แม่ผสมบ่ไม่ท้องแล้ว
ยังครับผสมได้เดือนนึงนั่นแหละครับ
อันนี้แม่ผสมกับสติงเล่นะครับ201ผสมวันที่ 23 มิถุนา65กำหนดคลอดกับวันที่ 30 มีนา65นะครับเด้อเอาผสมวันที่ 23ก็น่าจะผ่านรอบแล้วล่ะครับ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับแม่เพิ่นเนาะ นี่นะครับเด้อ ลูกให้หนังหนาก็แม่หลายเลยครับพี่น้องครับนี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งลูกก่อนพี่น้อง นี่ดูลูกชัดๆอีกทีเกิดจาก แม่ตัวนี้แหละครับ ลูกที่ใดครับที่ผสมไว้
ลูกผสมไว้ที่2ครับ
ลูกที่2ที่ผสมไว้สติงเล่ด้วยครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกของไอ้
KF68 ครับ
KF68 นะครับเนาะเขาท่านในเห็ดประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้อง เนื้อหนังข้อย่อยๆนะครับเนาะ
ครับงวดเขาดอจังหน่อยได้แม่ครับ
อันนี้แม่ยังหน้าตาสดใสอยู่ด้วยครับเด้อพี่น้องครับเอา คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้73ครับ
73,000นะครับพี่น้องครับวันนี้เบิ้งแม่วันนี้แม่นี่จิ้ม ดำๆสนิทแล้วก็นมสีหัว หางบ่ดอกบ่แซมครับ เอาเบิ้งลูกชัดๆวันนี้พี่น้องครับนี่ย่างเด็ดเลยครับพี่น้องครับ นี่บ่มีตำหนิเนาะครับคู่นี้เนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนินะครับเด้อเอาเบิ้งเงาหางค้นหางไกลๆครับพี่น้องครับ นี่ เด้อ อย่างแจ่มเลยนะครับคู่นี้ เด็ดเด็ดเด็ดครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวภาพเบิ้งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับวันนี้ เดี๋ยวให้พ่อแดงเราผูกไว้เนาะ เอามาใส่แม่ก็ได้ครับพี่น้องครับจะเอาให้ดูชัดๆ นี่ นี่นะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวพาไปดูคู่ต่อไปกันครับ
ครับตัวนี้แห้งเทพครับได้ครับ
คู่ต่อไปเทพก็นี่แม่นบ่
ครับ
แน่นอนว่าเทพก็ตัวเมื่อกี้ครับอันนี้เป็นแม่ลูกแล้วครับแม่ตัวใหญ่เด้อครับ โอ้แดงดีอยู่โอ้นี่เทพครับตัวพี่น้องนี่
ลูก KF31 ครับตัวนี้
ตัวนี้ KF31 ครับพี่น้องบัดนี้ เทพก็เก้าอีกครับผมนี่แหละ KF31 นะครับเด้อ ตัวนี้เกิดวันที่ 25 มีนา65อันนี้อายุหน่อยกว่าตัวพี่น้องครับแต่มันโตใหญ่นะครับเนาะ
ครับ เขาเฮ็ดแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่นะครับแม่เพิ่นพี่น้องครับ
ครับ
แม่สูง150ตัวใด
50บวกแล้วครับแม่ผสม KF31 ไว้คือกันครับ
บัดนี้แม่ก็ ผสม KF31 ให้แล้วนะครับพี่น้องครับนี่ล่ะเบิ่งผลงานออกพี่น้อง KF31 ออกมาแบบใดผสมไว้ให้อีกแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ อันนี้ผสมวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับพี่น้องผสมเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละครับผม
สมอยู่นี่นะครับ
กำหนดคลอดกับ29 เมษายน66นะครับเด้อ ไปลูกเดี๋ยวบุญสู้สิพาขี่รถบ่เกินมืออื่นเลยเจ้า <laughs> นี่คู่นี้เท่าไรครับแน่นอนนี่
เปิดไว้83ครับ
83,000นะครับพี่น้องครับแล้วลูกก็กินขาดแล้วเอาแต่ลูกทำนี่แหละพี่น้องครับปล่อยไป2 เดือนว่ามัน83เด้อพี่น้องลูกมันที่ใหญ่ก็นี่หลายนะครับ
ครับ
นี่เอา83,000ต่อรองเอาเฝ้าเอาเลยเฝ้าโทรเลยโทรไปโทรไปพี่น้องเอา นี่เอาเลยพี่น้องครับเอาเบิ้งไกล
โอ้ยหนังแม่โหดแล้ว
โอ้ตัวนี้ยาวยาวใหญ่พร้อมครับพี่น้องครับ
เลี่ยมตัวดีครับ
นอก ลูกที่ไหนครับในท้อง
ลูกสองครับลูกสามในท้องครับ
อันนี้ลูกสองลูกที่สามในท้องครับพี่น้องครับไปเบิ้งแม่มันครับบัดนี้โทรเลยนะครับพี่น้องครับ นี่รูปร่างหน้าตานะครับ แม่หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันอาจจะบ่บดนะครับผู้ใดมีงัวแบบนี้พี่น้องครับเห็นบ่ลูกออกมา
ครับมันส่งลูกครับ
แจ่มบ่เทพบ่พี่น้องผู้ลางคนเห็นงัวท้องแบบนี้บ่อยากซื้อที่ว่ามันบ่บดว่าสั่นตัวใหญ่ดีอยู่ว่าสั่นพี่เพียงใดผลงาน
พี่เบิ่งลูกเพิ่น
เบิ่งเอาพี่น้องครับ คันเห็นนายหนูเอางวงสิมาขายฝ้าวซื้อเลยพี่น้อง
<laughs> เบิ่งลูก
<laughs> แม่นวลๆนั่งสิ
ครับ
นี่
ว้าหนังคอ
โอ้เด็ดดีว่ะ นี่ อ่ะ นี่นะครับเด้อ
ลูกมามาลูกมามานี่มานี่
นี่นะครับ
มานี่เด้อโอ้
สวยๆนะครับเนาะเอาบ่มีตำหนิเนาะเอาพอเบิ่งทายยางนะครับ
ครับ
เดินเดินเดิน
นมไม่อยากมีเม็ดข้าวโพดจังหน่อยนะครับนมมีติงอยู่
นมแมนบ่
แม่เพิ่นครับ
นมลูกบ่มีติเนาะ
บ่ครับ
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งข้างนี้เอา83,000นะครับเนาะ อ่ะไปแล้วพี่น้องเห็นชัดแล้วล่ะผู้ใดเห็นมาชัดเข้ามาดูเองนะครับพี่น้องวันนี้ ต่อไปเอาตัวใดครับนายโน
บัดนี้ แม่สาวนี่ครับมื้อนี้
บัดนี้ก็จะเป็นแม่สาวมูนี่ผสมไปหรือท้องไปครับนี่
ครับพร้อมผสมครับผม
สาวพร้อมผสมนะครับเด้อพี่น้องครับ สาวสาวซิงซิงโอ้เลี่ยมตัวยังสดสดดีเลยครับพี่น้องครับ
ไม่ละมา
เด็ดเด็ด เอาตัวนี้ ใกล้ผสมแล้วเนาะ
ครับใกล้แล้วครับ
บ่ทันถึง20เดือนที่นี่
ครับ18บวกครับ
18บวกหมายถึงงวดเด้อครับเด้อว่าแม่นเลท 18บวกเด้อพี่น้อง
<laughs> งัวอายุ 18 ครับ
<laughs> นี่นะครับเด้อ10เอาตัวนี้สูง140หรือมั้งเนาะตัวนี้
ครับ
ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวจังซี่
47ครับ
47,000นะครับพี่น้องครับนี่เอาเลยเนาะแดงใหม่ประเด็นลูกที่แดงซ้ำไหนครับผมแต่บ่แดงเมื่อกี้ยังทั้งแดงคักอยู่ อันนี้ทั้งแดงทั้งงามนะครับเนาะสาวสด เอาวิ่งวิ่งเลยหนอกตั้งดี47,000ครับพี่น้องครับ ดูเหลี่ยมดูหนังคอ เพิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้อง อยากได้หัวสวยๆนายนุฟาร์มเลยนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่นะครับเด้อในขณะนี้เฟซบุ๊กนายนุเพิ่นกะ แตกสวดๆอยู่รถร่างรวยๆอยู่พี่น้อง เฟซบุ๊กนายนุฟาร์มนะครับเด้อใครอยากจะได้ไปเบิ่งเอา
ครับ
ตัวต่อไปครับผม
ครับนี่ครับแม่สาวเพื่อนครับ
อันนี้กับแม่สาวอีกคือกันนะครับเด้อกะสิตัวนี้จักเดือน10เท่าไหร่นี่ปีไป
มันครับปีกว่าๆเนี่ย
ประมาณปีกว่าๆเนี่ยนี่แหละครับพี่น้องเอางัวสาวตัวนี้นะครับเด้อ ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้45ครับ
ตัวนี้45ครับพี่น้องครับยังถูกก็อีกก็ตัวเมื่อกี้นะครับเด้อเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ งัวหูนะครับเด้อนี่
ครับหูครับมาลูกมา
หูนิ่งๆนะครับเนาะสูงกว่า440บวกแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้ เอานี่
อันตุ่มมันตุ่มล้ำปีดอกครับตุ่มไขมันเพิ่นซื้อดอก
ตุ้มอยู่ใส่ ตุ้มอยู่ใส่โอ้นั่นน่ะ
นี่ละครับ
อยู่คอนั่นนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมมาเลยดูท่าเดินไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง ขอบหูดำๆเดี๋ยวให้เบื้องขาเนาะครับเนาะ นี่เล็บเห็นชัดๆไป นี่ เอาผู้ใดหมักงัวสาวกำลังมองหาอยู่นะครับเนาะ นี่แหละ อ่ะ นม นมเหลียวบ่เห็นมันนม
นมบ่มีติ่งครับ
บ่มีติ่งมันบ่เอา
ครับ
ยังไม่หมดนะครับพี่น้องครับ
เอาปิดท้ายครับ
อันนี้ปิดท้ายแม่นบ่ครับนี่
ปิดท้าย ปิดท้าย
ปิดท้าย อันนี้ย่างแดง ตัวนี้แฮงแดงไปอีกครับพี่น้องครับ แดงแล้วก็โบดพร้อมนะครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นงัวสาวคือกัน
แม่นครับ
บ่แน่ใจว่าตัวนี้ผสมไปครับ
ยังครับ
ยังบ่ทันผสมนะครับเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้สาว กะสิใกล้ผสมแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
รุ่นนี้ ตัวนี้สีแดงบักคักนะครับเด้อ สูงเท่าไหร่ครับแน่นอนตัวนี้
130 กว่านะครับ
130 กว่า 135 บวกแล้วล่ะ
พี่น้อง ก็แม่นครับ 135 นะครับ
เออ ประมาณนี้นะครับเนาะ แดงคักเด้อครับเด้อตัวนี้พี่น้อง เอาสาวๆ สดๆ ซิงๆ แดงจนเหลี่ยม ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
45 คือกันครับ
ตัวนี้ 45,000 เด้อครับเด้อ ไผอยากจะได้งัวสาวที่โทรมาถามผมว่างัวสาวต่ำแสนมีบ่นี่ครับ งามๆ เลย 45,000 เอง
เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับผม
นี่ล่ะ เรื่องสีนี่บ่ต้องห่วงเลยครับแม่นี่ เอา หางไม่ดอกไม่แซมนี่ การเดินกะปกติดีครับ ขาบ่ถกเด้อครับเด้อพี่น้อง เอา นี่นะครับเด้อ 45,000 ครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ หมดแค่นี้นะครับนายหนุ่ม
ครับ หมดแค่นี้แหละครับ
เอา สาวๆ สวยๆ สดๆ เลยครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เด็ดคือกันครับผม อยากได้ตัวไหนมาเอาเลยนะครับเนาะ สงสัยตัวไหน ตรงไหน โทรถามนายนุฟาร์มครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ
ครับผม
ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ